อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink นะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ เห็นทางน้องแชงแล้วก็พี่จีซูค่ะ สองคนเนี่ยควงคู่กันไปดูหนังด้วยกันอีกแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะไปดูหนังที่ชื่อเรื่องว่า Decision to Leave นะคะ ในรอบ วี ไอ พี Premiere อีกด้วยค่ะคุณผู้ชมอ่ะน้องแชงค่ะ เธอก็ดูเหมือนว่าผมของเธอเนี่ยจะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วด้วยนะคะ เธอค่ะมีการอัพรูปภาพรูปนี้นะคะ ที่ถ่ายเซลฟี่อยู่หน้ากระจกนะคะ มาให้กับ Blink ได้ดูกันอีกแล้วค่ะ ส่วนน้องลิซ่าค่ะก็เห็นมีตารางไฟล์บินนะคะออกมาแล้วเหมือนกันนะคะ คาดว่าเธอจะบินไปงาน Celine Paris Fashion Week เนี่ยแหละค่ะ ไฟล์บินของเธอนะคะน่าจะบินไปในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับเวลาไทยประมาณ เก้าโมงห้าสิบ ตอนเช้านะคะทุกคนอ่ะก็เตรียมตัวค่ะกรี๊ดกับแฟชั่นสนามบินของน้องลิซ่ากันได้เลยนะคะ ส่วนงานของทาง Celine ค่ะจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตีสองครึ่งไทยได้นะและก็ปิดท้ายค่ะด้วยบทสัมภาษณ์ของเจนนี่ใน Wkorea นะคะ เห็นเธอค่ะบอกว่าตอนนี้ก็ยุ่งมากเลยนะคะ เพราะว่าเตรียมตัวที่จะ comeback กันอยู่ค่ะ แหมจะเชื่อได้ดีไหมนะ คนนึงค่ะไปตะเวนทัวร์ดูคอนเสิร์ตเพื่อนๆอยู่นะคะ แล้วก็อีกคู่ค่ะก็มีการควงกันไปดูหนังอีกรอบแล้วด้วยนะคะ อืม แต่ก็อาจจะเป็นแบบว่าหลังเลิกงานก็เป็นได้นะ ก็แซวเล่นขำๆแล้วกันนะคะ ยังไงเนี่ย Blink ก็รอได้ค่ะสำหรับการ comeback นะ ไม่รีบแล้วนะคะ เอ่อ แล้วก็คิดว่าอีกไม่กี่วันค่ะ พวกเธอเนี่ยก็จะต้องบินไปถล่มนะคะ งานปารีสแฟชั่นวีคอย่างแน่นอนนะ ปีนี้คาดว่าจะไปกันครบกันทุกคนนะคะ Blink ค่ะก็เตรียมตัวรอดูกันได้เลยนะคะ คาดว่าปีนี้ Blink เตรียมตัวได้เลยนะคะ ที่จะเป็นหมีแพนด้าค่ะ เพราะว่าเวลาที่นั่นเนี่ยกับเมืองไทยเนาะ โหต่างกันเยอะเลยค่ะ งานก็จะจัดประมาณวันตีสองตีสามได้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็คงจะต้องเตรียมสุขภาพกันให้พร้อมนะคะอ่ะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวเนาะ อัปเดตของสาวๆ Blackpink มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า